มันลมอยู่ดึงเอาแน่ละบ่
โอ้
ลุงเป็นเจ้าของควายบ่
เขาข้างหลัง
แมนแมนแมนครับครับ
พอดีโรคไอ้ข้อตีบนี่มันข้อบวมมันระบาดอยู่ร้อยเอ็ดเด้อ เป็นตายควายตายเป็นเบื่อเลย เขาเลยต้องมาเฮ็ดวัคซีนป้องกันไว้เด้อ ลุงไม่ได้ยินหรอ เอาไม่ได้ยินบ่
คุณหู
เออนั่นแหละ บอกแล้วไว้ ถ้าเกิดบ่เฮ็ดมันตาย ควายนี่ล่มตึมๆเลยแล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เบิ่งสังเกตเบิ่งอาการมันเด้อลุงเด้อ เอ้ย
ต้น
สังเกตอาการมันสักพักหนึงถ้ามันแบบหอบ หอบยังโทรบอก มีเบอร์เพิ่นอยู่บ่
ได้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 
ถ่ายแล้วใช่ไหมนัท
เรียบร้อยครับ
มาแล้วล่ะ
แล้ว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 
มาเดี๋ยว